พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับชาวยิวที่เชื่อในพระองค์ว่า ถ้าท่านทั้งหลายยึดมั่นในวาจาของเรา ท่านก็เป็นศิษย์ของเราอย่างแท้จริง ท่านจะรู้ความจริง และความจริงจะทำให้ท่านเป็นอิสระ คนเหล่านั้นจึงตอบว่า พวกเราเป็นเชื้อสายของอับราฮัม และไม่เคยเป็นทาสของใคร ท่านพูดได้อย่างไรว่า ท่านทั้งหลายจะเป็นอิสระ พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป ทาสย่อมไม่พำนักอยู่ในบ้านตลอดไป แต่บุตรพำนักอยู่ตลอดไป ดังนั้นถ้าพระบุตรทำให้ท่านเป็นอิสระ ท่านก็จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง เรารู้ว่าท่านทั้งหลายเป็นเชื้อสายของอับราฮัม แต่ท่านพยายามจะฆ่าเรา เพราะวาจาของเราไม่ซึมซาบเข้าไปในท่าน เราบอกสิ่งที่เราได้เห็นเมื่อเราอยู่เฉพาะพระพักตร์พระบิดา ท่านทั้งหลายก็ทำตามที่ท่านได้ยินจากบิดาของท่านด้วย คนเหล่านั้นตอบพระองค์ว่า บิดาของพวกเราคืออับราฮัม พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของอับราฮัม ท่านจงทำกิจการของอับราฮัมเถิด แต่บัดนี้ท่านกำลังพยายามจะฆ่าเรา ซึ่งเป็นคนบอกความจริงที่เราได้ยินมาจากพระเจ้าให้ท่านฟัง อับราฮัมไม่เคยทำเช่นนี้เลย ท่านไม่ทำกิจการของอับราฮัม แต่ทำกิจการของบิดาของท่าน คนเหล่านั้นเถียงว่า เราไม่ใช่ลูกไม่มีพ่อ บิดาเดียวที่เรามีคือพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ถ้าพระเจ้าทรงเป็นบิดาของท่านจริง ท่านคงจะรักเรา เพราะเรามาจากพระเจ้า เราไม่ได้มาตามใจตนเอง แต่พระองค์ทรงส่งเรามา ข้อคิดจากพระวรสาร การเป็นชนชาวยิวเป็นเชื้อสายของอับราฮัมที่เรียนรู้พระคัมภีร์ ที่มีประเพณีจารีตต่างๆมากมาย กลับกลายเป็นอุปสรรคในการที่จะเปิดใจรับพระเยซูเจ้าและพระวาจาของพระองค์ การเป็นคริสตชนเป็นชนที่รับเลือกสรรให้เป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้า ได้รับศีลล้างบาป ศีลมหาสนิท ศีลอภัยบาป และอื่นๆ ได้เรียนคำสอน ได้ศึกษาพระคัมภีร์ ได้มีโอกาสที่จะรู้จักพระเยซูเจ้าและพระวาจาของพระองค์ แต่ก็ยังมีคำถามต่อท้ายอีกนิดนึงว่า สำหรับฉันการรู้จักพระเยซูเจ้า กับความสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า เป็นสองเรื่องที่แยกจากกัน หรือเป็นเรื่องที่เอื้อต่อกัน